อันนี้คือ Bitcoin ที่ผมเคลมไปเหรียญแรกนะครับนี่ครับทั้งหมด 9 เหรียญนะครับที่ผมคุมให้ดูนะเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมเข้าทุกเหรียญนะครับ นี่ครับเงินเข้าทุกเหรียญเลยนะครับผมเคลมเสร็จเงินก็เข้ากระเป๋านะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินดิจิตอลนะครับผมฟรีนะครับรับฟรีทุกๆ5นาทีนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับการหาเงินดิจิตอลฟรีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะอัปเดตให้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับการหาเงินฟรีแบบนี้นะครับกระเป๋าที่จะใช้ในการเก็บเหรียญดิจิตอลนะครับผมก็คือกระเป๋า Faucet Pay นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋านี้ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับวิธีการสมัครกระเป๋าไปแล้วนะครับไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมกระเป๋านี้กระเป๋าเดียวนะครับย้ำอีกครั้งกระเป๋า Faucet กระเป๋าเดียวในการเก็บเหรียญจากเว็บนี้นะครับเมื่อเรามีกระเป๋าแล้วเนี่ยเราสามารถไปรับเงินฟรีได้เลยนะครับทุกๆ5นาทีนะครับผมสำหรับเว็บนี้มีชื่อว่า Diamond Faucet นะครับสำหรับใครที่ชอบในส่วนของการเคลมเหรียญนะครับก็แนะนำเว็บนี้อีกหนึ่งเว็บนะครับที่ผมไปเจอมาแล้วก็ได้ทำการทดลองเคลมดูนะครับซึ่งมันตอบโจทย์แล้วก็มันโอเคมากๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ เว็บนี้นะครับเคลมได้ทั้งหมดนะครับ9เหรียญนะครับผมเหมือนกับเว็บที่ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับเว็บนั้นก็ยังจ่ายนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเว็บที่จะเอามาเสริมแล้วก็มาเพิ่มในส่วนของการเก็บเหรียญฟรีนะครับผม เว็บนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ทำเงินง่ายนะครับเคลมปุ๊บเงินเข้ากระเป๋าทันทีนะครับไม่ต้องรอนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับในส่วนของDiamond Faucet เนี่ยเว็บนี้ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวเราไปที่กระเป๋า Faucet ก่อนนะครับไปเอาลิงก์กระเป๋านะครับกดคำว่าฝากนะแล้วก็เอาลิงก์กระเป๋า Bitcoin มาก่อนเลยนะครับเพราะว่าเหรียญ Bitcoin ก็คือเหรียญแรกนะครับ กดไปที่คำว่าเรียกร้องนะครับผม โฆษณาอาจจะเด้งนะครับถ้าทำในมือถือนะครับผมก็ปิดโฆษณาบ่อยนิดหนึ่งนะครับนะโอเคนะครับเมื่อเราได้ลิงก์กระเป๋ามาแล้วนะครับกดเข้ามานะครับให้เราสังเกตนะครับในตรงนี้นะครับผมในหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับมันเขียนคำว่า Free Bitcoin Faucet นะครับรับ BTC ทุกๆ5นาทีนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราดูที่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับมันเขียนคำว่า เว็บไซต์จะต้องมีบัญชี Faucet Pay นะครับ1ซาโตชิทุกๆ5นาทีนะครับเหลือการอ้างสิทธิ์รายวันนะครับ10รายการนะครับก็คือเราสามารถกดรับ Bitcoin ได้10ครั้งต่อ1วัน นะครับผมไม่งงนะ ให้เรานำลิงก์กระเป๋าเนี่ยวางลงไปนะครับในช่องนะครับผมนี่ฮะ วางลงไปในช่องนี้ปุ๊บนะครับพอเราวางลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดเข้าสู่ระบบ กดไปนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการแก้แคปชั่นนะครับว่าเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับเลือกรูปภาพตามหัวข้อเลยนะครับเรือนะครับ เลือกให้ครบนะจากนั้นก็กดต่อไปนะครับมันจะให้เราทำ2ครั้ง เรือ เรือนะครับเลือกให้หมดตรวจสอบนะครับผมขึ้นติ๊กถูกเสร็จนะครับจากนั้นก็ให้เรากดอ้างนะครับผมตรงนี้ มันก็จะให้เราแก้แคปชั่นเป็นตัวภาษาอังกฤษด้านซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างนะครับดูหัวข้อด้านบนนะครับตัวนี้มีคำว่า box นะครับเป็น BOX นะครับก็อันล่างขวานะครับ อันนี้เป็น SE SH นะครับผมอันล่างซ้ายมือนะครับ NO นะครับบนซ้ายนะครับผม FA นะครับขวาบนนะครับผมประมาณนี้ รอประมาณ4วินาทีมันจะให้เรากดรับนะครับนี่ get reward นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1ซาโตชิถูกส่งถึงคุณใน Faucet Pay นะครับเราไปที่ Faucet Pay ก่อนเลยนะครับไปดูว่าเงินเนี่ยเข้าหรือเปล่านะครับผม กดที่ภาพรวมนะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เอาแบบให้เห็นชัดๆนะครับ ให้เราดูที่รายการนี้ นะครับ Diamond Faucet ทับเหรียญฟรีนะครับยอดเงินนะครับจำนวน1ซาโตชิ BTC นะครับการชำระเงินปกติวันที่3เมษายน64นะครับก็คือที่เราเคลมไปเมื่อกี้นะครับเว็บ Diamond Faucet นะครับก็คือเข้าทันทีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเอาลิงก์กระเป๋าเหรียญต่อไปนะครับว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะครับต่อไปเป็นเหรียญ Ethereum นะครับผมก็เข้ามาในเว็บนี้นะครับ กดไปที่เพชร Faucet หรือว่า Diamond Faucet ด้านบนซ้ายมือนะครับกดไปมันก็จะกลับไปที่หน้าแรกนะทุกคน นะครับมันจะกลับมาที่หน้าแรกแบบนี้นะครับต่อไปเป็น Ethereum นะครับกดเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับก็เราจะได้รับ18นะครับผม18นะครับก็ให้เราใช้ลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin ได้นะครับผมอันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้ง กดไปที่ฝากนะครับ ให้เราใช้ลิงก์กระเป๋าของ BTC หรือว่า Bitcoin ในการรับเหรียญ ETH ก็ได้นะครับผมนี่วางลงไป แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ทำเหมือนเดิมนะครับแก้แคปชั่นนะครับผมจะทำเร็วหน่อยนะรอบนี้เพราะว่าวิธีการมันเหมือนเดิมนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผม ก็ให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะครับนี่แก้แคปชั่นนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับเหมือนขั้นตอนแรกที่ผมสอนไปช้าๆเลยนะครับก็ เว็บนี้มันง่ายนะครับไม่ยากก็คือเคลมเสร็จเงินเข้ากระเป๋าเคลมเสร็จเงินเข้ากระเป๋านะครับกด get reward เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมเราได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูที่กระเป๋า ผมจะเคลมแล้วก็จะให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมทุกคน มันใช้ได้นะครับลิงก์ BTC นะครับนี่ฮะ18นะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับผมเว็บเดียวกันนะ เว็บเดียวกันนะครับ เห็นไหม มันใช้ได้นะครับมันถอนได้จริงนะครับต่อไปเป็นเหรียญ Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็ใช้ลิงก์เหมือนเดิมนะครับผมลิงก์กระเป๋านะครับ กดไปที่หน้าแรกนะครับผมแล้วเราก็ไม่ใช่เหรียญ Dogecoin สิเหรียญ Litecoin นะครับเหรียญ Litecoin นะ โอเคนะครับผมจะเคลมให้ดูนะครับ อันนี้จะได้เยอะนะครับผม วางลงไป เข้าสู่ระบบนะครับ ผมเคยลองทำดูแล้วนะทุกเหรียญนะครับผมได้วางลิงก์กระเป๋าไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเคลมให้ดูนะ เคลมให้ดูแบบเร็วๆนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาเยอะนะครับผมนี่ครับ มันทำง่ายมากนะครับเว็บนี้ผมแนะนำเลยนะครับรีบมาทำรีบมาโกยเงินนะฮะ ก่อนที่เว็บมันจะไม่จ่ายนะครับผมเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ น้อยนะครับที่คนจะรู้นะครับผม โอเคนะครับก็ได้รับเรียบร้อยละนะครับผมเดี๋ยวผมจะเคลมทุกเหรียญเลยแล้วก็ไปดูทีเดียวเนาะต่อไปเป็น Bitcoin Cash นะครับ อันนี้ผมใส่ลิงก์กระเป๋าไว้แล้วนะเพราะว่าผมทำไปรอบหนึ่งแล้วนะครับมันจะบันทึกลิงก์กระเป๋าไว้ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับกดเข้าสู่ระบบได้เลย ถ้าใครยังไม่ได้ใส่นะครับก็ใส่ให้เรียบร้อยนะ วิธีการทำลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin Cash เนี่ยผมสอนไปแล้วนะครับทุกคนไปดูกันได้ในช่องเลยนะครับ ผมสอนไปแล้วนะครับขั้นตอนการทำลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin Cash นะครับ อันไหนอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะเพราะว่ามันไม่ค่อยตรงกันนะครับดูดีๆนะครับทุกคน โอเคนะครับไม่ถูกนะเมื่อกี้ แก้ใหม่นะครับ น่าจะให้แก้แคปชั่นแค่รอบเดียวเนาะมันให้แก้ตั้ง2ครั้งนะครับ โอเค ถ้าแก้รอบเดียวนี่มันไวขึ้นนะครับ เว็บฟรีนะครับผม กดเหมือนเดิมนะครับ โอเคได้รับเรียบร้อยแล้วสำหรับ BCH นะครับผมต่อไปนะครับเป็นในส่วนของเหรียญ Dash นะครับเหรียญ Dash เนี่ยก็มีมูลค่าอยู่นะสำหรับเหรียญนี้นะครับน่าจะประมาณ200 ดอลลาร์มั้งต่อ1เหรียญนะครับลองไปค้นหาข้อมูลดูนะหรือจะดูในส่วนของกระเป๋าสตางค์โปรก็ได้หรือว่า Bitkub ก็ได้นะครับ Bitkub น่าจะไม่รองรับเหรียญ Dash นะดูที่สตางค์โปรนะครับมีเหรียญ Dash อยู่นะครับผม ดูราคาของแต่ละเหรียญเนาะ ตัว A อันนี้ โอเค รอ5วินะครับ กดรับมานะครับผม โอเคนะครับได้รับเรียบร้อยละต่อไปเหรียญต่อไปเลย เป็นเหรียญ Dogecoin นะครับ ผมยังไม่ได้แก้ captcha นะ นี่ เรือนะครับรูปเรือน่าจะเยอะมากนะครับการแก้ captcha ไม่เรือก็รถมอไซค์นะที่ผมเจอบ่อยนะครับ โอเค T S L ผมจะดูแค่ตัวหน้านะครับ ตัวอักษรตัวนำหน้าของมันนะครับผมแล้วก็เลือกเลยนะมันจะได้ไวนะครับไม่ต้องดูทั้งหมดนะครับ นี่ครับได้รับเรียบร้อยละสลับ Dogecoin นะครับ ต่อไปเป็น Digibyte นะครับ Digibyte นะครับผม อันนี้เราทำเสร็จครบ9เหรียญเนี่ยเราก็วนกลับไปทำใหม่ได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะวนได้เลยนะครับเพราะว่าเหรียญมันเหรียญละ5นาทีนะครับ รับทุก5นาทีนะครับผมก็ทำวนกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายเคมเนี่ยชอบเคมเหรียญนึงเนี่ยแนะนำเลยนะ เคมได้เรื่อยๆนะครับผมเคมได้เรื่อยๆนะครับ ตัว T ตัว T ตัว E ตัว F นะครับ S โอเคผมแนะนำให้เราดูตัวนำหน้าแค่ตัวเดียวนะไม่ต้องดูทั้งหมดนะครับมันจะได้เร็วนะครับผม โอเคทำในมือถือก็ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เสร็จเรียบร้อยละ ต่อไปเป็นเหรียญตอนนะครับ TRX นะครับ โฆษณาเด้งนะครับผมไม่เป็นไรนะครับปิดได้ ถ้าเว็บไม่มีโฆษณานะครับเขาก็จะไม่มีเงินมาจ่ายเรานะ เว็บฟรีนะครับจะได้เงินจากเว็บโฆษณาต่างๆนะครับผม โอเค CH นะครับ CH อันนี้ CA นะครับ โอเค ถ้าเราผิดเราก็กด reset แล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ถ้าตัวไหนมันมีตัว C นำหน้า3อันเนี่ยให้เราดูตัวที่2ต่อไปนะครับผม โอเคแบบนี้นะครับ รอ5วินะครับผมโอเคกดรับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเหรียญสุดท้ายนะครับ USDT กดรับไปนะครับ กดเข้าสู่ระบบเหมือนเดิม โฆษณาจะเด้งตอนที่เราจะกดเข้าสู่ระบบนะทุกคนต่อไปเป็นเรือนะครับเรือโอเคหมด T O S E R โอเค อันนี้เหรียญสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในกระเป๋านะครับว่า เหรียญที่เราเคลมไปทั้งหมดเนี่ยมันเข้าหรือเปล่านะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปที่หน้าแรกนะครับ เรามาดูที่ Bitcoin ครับว่าเวลา5นาทีเนี่ยมันหมดหรือยังนะหมดแล้วนะครับเราสามารถเคลมต่อได้เลยนะครับเมื่อเราจบเหรียญสุดท้ายนะครับก็กลับมาเริ่มเหรียญ Bitcoin เหมือนเดิมนะครับผมเราไปที่กระเป๋า Faucet นะครับไปดูที่ภาพรวมนะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จากที่ผมได้เคลมนะครับทั้งหมด9เหรียญนะครับตั้งแต่ Bitcoin นะครับก็คือเหรียญล่างสุดนะครับนี่อันนี้ อันนี้คือ Bitcoin ที่ผมเคลมไปเหรียญแรกนะครับนี่ครับทั้งหมด9เหรียญนะครับที่ผมคุมให้ดูนะเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมเข้าทุกเหรียญนะครับ นี่ครับเงินเข้าทุกเหรียญเลยนะครับผมเคลมเสร็จเงินก็เข้ากระเป๋านะครับผมสามารถ ไปกดเคลมได้เลยนะครับถ้าคนมีเวลาว่างนะครับผมลองไปทำดูได้นะครับลิงก์นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้ามีเว็บไหนฟรีเนี่ยจะมาอัปเดตให้อีกนะครับผมสวัสดีครับ